ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตไปจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่สธันวาในหัวข้อเรื่องที่มีซื่อวา คุณลักษณะที่แท้จริงและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาเจะมาเห็นห line, ู้และสมัคคีทำร่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งโยฮันบทที่สองข้อที่18ถึงบทที่สข้อที่10พระธรรมหนึ่งโยฮันบทที่สองข้อที่ส8ปถึงบทที่สข้อที่10ก็ได้ปรากฏเรืองรลวาและเนื่อในดังต่อไปนี้ และบัดนี้ลูกน้อยทั้งหลายเอ๋ยจงตั้งมั่นคงอยู่ในพระองค์เพื่อว่าเมื่อพระองค์ทรงสเสด็จมาปรากฏเฮาทั้งหลายจะได้มีใจกล้าและบนลบหน้าจากพระองค์ด้วยขวมอับอายเมื่อพระองค์เสด็จมานั่นถ้าเจ้าทั้งหลายหูวว่าพระองค์ทรงเทียงทมพวกเจ้าก็หู้ได้ว่า ทุกคนที่ปฏิบัติตามความเทียงธทมนั่นก็ได้บังเกิดมาจากพระองค์เหมือนกันเบิงแม่พระบิดาเจ้าทรงโผดประทานความหากแกเ่เฮาทั้งหลายเป็นอย่างใดที่พระเจ้าทรงเอื้นพวกเฮาว่าบุตรของพระองค์และพวกเฮาก็เป็นอย่างนั่นแล้วเหตุที่โลกบบฮูจักฮเฮาทั้งหลาย ก็เพราะเขาบ่หู้จักพระองค์นั่นแหละพวกที่หักเอ่ยบัดนี้เฮาทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วและยังบ่ได้สงสันแดงให้หู้คักว่าต่อไปพวกเฮาจะเป็นอย่างใดแต่พวกเฮา้ว่าเมื่อพระองค์สเสด็จมาปรากฏนั่นเฮาทั้งหลายจะเป็นเหมือนพระองค์เพราะว่าพวกเขาจะเห็นพระองค์ อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่นั้นและทุกคนที่มีความหวังอย่างนี้ในพระองค์ก็สําละตนให้บริสุทธิ์เหมือนดังที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ทุกคนที่เหตุบาปก็มีความพิดในฐานฝาฝืนกฎบัญญัติเพราะการบาปเม็นการฝาฝืนกฎบัญญัติพวกเจ้าหู้ว่าพระองค์ได้มาปรากฏ เพื่อยกเอาบาปกรรมของมนุษย์และในพระองค์นั่นบ่มีบาปเลยดังนั้นผู้ใดที่ตั้งมั่นอยู่ในพระองค์ผู้นั่นก็่เห็ดบาปอีกต่อไปส่วนผู้ใดที่ยังเฮ็ดบาปตามเคยผู้นั่นก็ยังบโบห็นพระองค์และยัง่บหุจักพระองค์ลูกน้อยทั้งหลายเอ้ย ย่าให้ผู้ใดสักจูงพวกเจ้าให้หลงผู้ที่เหตุตามควมเทียงธรรมก็เป็นผู้เทียงธรรมเหมือนพระองค์ผู้ทรงเทียงธรรมผู้ที่ยังเหตุบาปก็มาจากมารห้เพราะว่ามารให้ได้เหตุบาปตั้งแต่ต้นเดิมมาพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้แหละ คือรงทำลายกิจการของมานห้เสียผู้ใดเกิดมาจากพระเจ้าก็บ่เหตุบาปอีกต่อไปเพราะสภาพของพระองค์ทรงดำลงอยู่ในผู้นั้นและผู้นั้นก่ออาจเหตุบาปอีกต่อไปเพราะตนได้บังเกิดจากพระเจ้าแล้วดังนั้นจึงเห็นได้ว่าผู้ใดเป็นลูกของพระเจ้า และผู้ใดเป็นลูกของมารให้คือผู้ที่บเห็ตตามความเทียงธรรมหรือบ่หักพี่น้องของตนผู้นั่นก็บแมนลูกของพระเจ้าท่านผู้ฟังที่คารพ เมื่อมูของคอยเบิงหูปบที่คอยทายให้นางนางว้าถึงลักษณะภายนอกที่นางเห็นว่าบกพองคอยจึงขอให้นางเบิงลึกลงไปคอยเห็นลูกสาวที่งดงามและเป็นที่ฮักขององค์จอมกษัตริย์ผู้ทรงฤทธิ์สูงสุดคอยบอกคอยเห็นคนที่เต็มไปด้วยความหักที่มีต่อพระเจ้าและผู้อื่นผู้มีความเมตตา ความมีน้ำใจและความสัต์สื่อที่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตผู้คนหลวงหลายเมื่อคอยสังเกตเห็นน้ำตาที่เบ้าตาของนางและคอยว่าวาคอยคิดว่าเจ้าต้องมีมงกุฎตอนบายมือนั่นพวกเขาได้มงกุฎที่เหมาะสมกับนาง เพื่อนางจะบม่มีวันลืมคุณลักษณะที่แท้จริงไปท่านผู้ฟังที่ขลบุบเมื่อเฮาหู้จากพระเยซูเจ้าเป็นการส่วนตัวพระองค์ได้ทรงสวมมงกุฎให้ด้วยความหักที่เอินเฮาวาเป็นบุตรของพระองค์พระองค์ประทานกำลังให้เฮาตั้งมั่นอยู่ในความเสือ่อเพื่อเฮาทั้งหลายจะได้มีใจกล้า และโบรบนาจากพระองค์ด้วยความอับอายเมื่อพระองค์เสด็จมานั่นถึงแม้พระองค์จะทรงยอมหับเฮาอย่างที่พวกเขาเป็นแต่ความหักของพระองค์ก็สซ้ำละและเปลี่ยนแปลงให้เขาเป็นเหมือนพระองค์พร้อมพระองค์ทรงซวยให้หู้ว่าพวกเขาต้องการพระองค์และกลับใจใหม่ ในขณะที่ซืนสมยินดีในฤทธิ์อํานาจที่ช่วยให้หันจากบาปเขาสามารถมีชีวิตท,ที่เสื่อฟังอย่างซัสดซือและด้วยควมหักโดยมีควมจริงของพระองค์อยู่ในใจและมีพระวิญญาณของพระองค์ปรากฏอยู่ในชีวิตของพวกเขามู่ของค่อยบ่ิจำเป็นต้องมีมงกุฎหรือเครื่องประดับใดในมือนั้น แต่เฮาทั้งสองต้องการเครื่องเตือนใจถึงคุณค่าของเฮาในฐานะบุตรที่หักของพระเจ้าทานผู้ฟังที่ขลบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังถูกทานคิดและใครขวนเบิงน้ำกันว่า ควมามผิดพลาดหรือความล้มเหลวใดในอดีตที่เจ้ายอมให้มากำหนดคุณลักษณะตัวตนของเจ้าการหู้ว่าเจ้าเป็นบุตรทีพระเจ้าทรงหักทรงเลือกและสถาปนาไว้ส่วยให้เจ้าใช้ชีวิตในความชอบธรรมและความหักอย่างใด แล้วก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานะปประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าแห่งควมหักขอบคุณที่ทสงเตือนเฮาว่าตัวตนที่เฮาเป็นนั่นขึ้นยุกับว่าเฮาเป็นของไผพวกเฮาเป็นของพระองเพียงผู้เดียวข้าพระลงจึงอธิษฐานโดยควมเสื่อในนามสือพระเยซูคริสเจ้าอามน